นี่เดี๋ยวผมพาให้
นี่แล้วต่อลายเข้าไปข้ามบอร์ดหยิบไปฝั่งนู้นนะ นี่
นี่อะไร
หมดแล้ว
สวัสดีครับอยู่ผมช่างเบส Smile IT Service นะครับ
นี่
วันนี้ก็จะมา
ก็ต้อง ขดเอาอันนี้ขดมาฝั่งนี้
ซ่อมบอร์ดนะครับวันนี้ก็เป็นการ
มั นก็ติดไอ้เนี่ยอะไรนะแฮ
ดูไลน์ครับโยกได้ครับ
ต้องพาด คีย์บอร์ดมาเงี้ยเหรอนี่จุดที่จะต่อคือจุดสีแดง
ซิกแซกได้ ซิกแซกได้ปะ
ต่อเข้ามาจุดสีแดงนี้นะแล้วลายที่เดินมานี่ตรงนี้
ซิกแซกได้ปะ
ซิกแซกเหรออ้อมจะได้ดีมาไง โอเคนะอยู่นี่แบบไหนวะ ไหนเราก็อ้อมจะได้ดีมา แบบนี้เนาะ
นี่
นี่
มันจะไม่ช็อต LED อ่ะ
เฮ้ยมันไม่ช็อตมันเป็นฉนวน นี่ก็คือเอาหายไปไหนวะ
เป็นฉนวน
นี่
ฉนวนหมายถึงอะไรครับช่างเบส
ฉนวนก็คือฉนวนนะ
นำไฟฟ้า
หนองฉนวน
มันนำไฟฟ้าใช่ไหม
ฉนวนไม่นำไฟฟ้า
อ้าวแล้วเชื่อมลายแล้วมันจะนำยังไงครับ
ก็คือข้างนอกมันเป็นฉนวนแต่ข้างในมันเป็นทองแดง
อ๋อ
แล้วต่อลายเข้ามาฝั่งนี้
นี่ก็สาระนะครับ คน
แล้วก็ตีโค้งมาตรงนี้
แล้วจีเลยครับ
ใช่เราต้องขูดดูลายก่อน ลายมันจะอยู่ใน
นี้ลายชื่ออะไรครับ
ลายอยู่ในรูครับ
ลายอยู่ในรูลายอยู่ในรู โอเคลายนี้มีชื่อว่าลายอยู่ในรู
ใช่ ขูดของเก่าออก มันเดินต่อผ่านรูนี่ไม่ได้
อันเก่า
ไฟมันเดินผ่านรูมาหาอีกฝั่งหนึ่ง
นี่ขูดแผลอยู่นะครับ เป็นการขูดแบบเทคนิค ฝั่งไต้หวันนะครับ งงดิเทคนิคไต้หวัน ต่อเข้าเส้นนั้นเลยเหรอพี่
ใช่ต่อเขาเส้นนี้เพราะเส้นนี้มันออกมาจากรูไง
อ๋อ
รูมันวิ่งผ่านมาไม่ได้ไฟมันวิ่งผ่านรูมันมาไม่ได้จากจุดขา ตัวนั้นอ่ะ นี่เราต่อ
อันนี้มันคือลายอะไรนะพี่
นะ
ลายอะไร
ลายไฟไปเปิดระบบทั้งระบบ
ลายไฟเปิดระบบ
เปิดระบบ เกือบทั้งระบบเลย
ลายไฟเปิดเครื่องนะครับ
ใช่เอาง่ายคือลายไฟเปิดเครื่อง
ถ้าเกิดไม่มีลายนี้ก็คือมันจะ ไม่สามารถเปิดเครื่องได้เพราะว่ามันไฟมันขาดอยู่ลายนี้
ใช่ใช่มันเปิดได้มันเปิดได้มันไม่ติด
ตอนนี้ก็คือ เหมือนเครื่องมันพยายามจะติดแต่ว่ามันไม่ติดเพราะว่าไฟมัน
มันติดแต่มันไม่ขึ้นภาพมันไม่ทำอะไรเลย
ไฟมันขัดข้องอยู่ เราเชื่อมเพื่อที่จะให้ลายมันต่อกันนะครับทุกคน
เชื่อมจากอีกฝั่ง
เชื่อมจากอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่า ลายมันข้ามฝั่งกระโดดมาฝั่งนี้นะครับ
เหมือนเราข้ามคลองอ่ะ
ได้เหมือนเราพลิกแผ่นดินแล้วก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ
นี่ เลย เรียบร้อย
เรียบร้อย
นี่แหละ นี่
เราดูผลงาน
พลิกไปฝั่งนี้อ้อมคีย์บอร์ดมาตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดนะ
เอา SSD
แล้วก็ผ่าน SSD มา แบบนี้
แล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วเข้าจุดนี้ นี่ มาเข้าขานี้ โอเค
เรียบร้อยจบงานครับเดี๋ยวลองเปิด test ดูอีกรอบนึง
นี่ นี่ครับ
ยาวนิดนึงนะครับตัวนี้ ลาย